สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อเขามีเรื่องอะไรกังวลใจเกี่ยวกับคุณไหม Dead air นานไปหรือเปล่า <laughs> เสียงเงียบอะพูดคุยกันระหว่างสับไพ่ระหว่างที่เปิดไพ่ขึ้นมาแล้วกันนะ โอเค โดยรวมแล้ว พอสรุปได้ว่า ความกังวลใจของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย คือมันเหมือนกับว่าคุณสองคนมีปัญหาหรือมีการทะเลาะอะไรกันอยู่หรือเปล่า เพราะว่า เรารู้สึกว่าเขาอะ เขาไม่กล้าคุยกับคุณ เพราะเขารู้ว่า คือเขากลัวการปะทะอะค่ะ เขากลัวการที่จะต้อง ถ้าคุยกับคุณแล้วมันอาจจะ มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณอะเป็นคนใจร้อน นี่คือสิ่งที่เขากังวลใจนะ คุณเป็นคนค่อนข้างใจร้อน อืม และบางครั้งเขาก็รู้สึกว่า เอ่อ คือมันต้องมีใครคนหนึ่งอะที่ยอม ซึ่งก็อาจจะต้องเป็นเขาที่ยอมให้กับคุณ และทำไมเขาถึงยังไม่ไม่ยอมคุณหรือว่ายังไม่พร้อมจะคุยกับคุณตอนนี้ในเมื่อ ในเมื่อตัวเขาเองเนี่ยก็รู้ว่าถ้าเขายอมคุณอะไรอะไรมันจะดีขึ้น อะไรอะไรมันจะโอเคมากขึ้น ความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้อะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะเพราะตัวเขาเอง ตัวเขาเองมีความกลัวอะไรบางอย่าง เขาอาจจะทำผิดต่อคุณเอาไว้ หรือเขาอาจจะทะเลาะกับคุณมาก่อนอ่ะ ก่อนที่จะห่างหายกันไป หรือไม่ได้คุยกัน หรือจะเงียบใส่กันอะไรแบบเนี้ย และตัวเขาเองก็อาจจะยังรู้สึกขุ่นเคืองในใจ แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณเองเนี่ยก็ ก็น่าจะยังโกรธเขาอยู่ อืม แต่เขาก็รู้นะว่าคุณเป็นคนที่ คือเขา เขารู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่เปลี่ยนใจได้ง่ายๆ เหมือนกับแบบ move on ได้ง่ายๆอะ ถ้าวันหนึ่งสมมุติว่าคุณโกรธเขาจริงๆ คุณไม่เอาเขาจริงๆ ถ้าเขากลับเข้าไปอะ ตัวคุณเองอะก็พร้อมที่จะตัดเขาออกจากชีวิตหรือว่า move on ไปหาคนใหม่ ไปคุยกับคนใหม่ ทำความรู้จักคนใหม่ได้ ด้วยความที่ตัวคุณเองก็เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนสดใส คงไม่ยากที่จะหาคนใหม่ คงไม่ยากที่จะเปิดใจให้กับใคร แล้วคงไม่ยากที่จะมีคนเข้าหาคุณอะไรแบบเนี้ย แล้วทีนี้เนี่ย เขาเหมือนมีความสับสนในใจนะคะ คือเขา เขารู้สึกว่าคุณเหมือนจะทิ้งเขาไปเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วตอนเนี้ยตัวคุณเองก็อาจจะทิ้งเขาไปแล้ว หมายความว่าคุณอาจจะไม่สนใจเขาแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าก็เหมือนคุณมีความสุขดีนะ คุณอาจจะโพสต์ในโซเชียล ใน Facebook ใน Instagram หรืออะไรแบบเนี้ย ให้คนเห็นว่าเออฉันมีความสุขใช้ชีวิตแบบแฮปปี้ เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนคุณไม่ได้คิดอะไรแล้ว เหมือนคุณไม่ได้เสียใจไม่ได้แคร์อะไรเขาแล้ว หรือว่าคุณอาจจะมีคนใหม่แล้วหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ คุณกำลังจะทิ้งเขาไปแล้ว คุณจะไม่สนใจเขาแล้วหรือเปล่า เนี่ย เห็นไหม เขาไม่แน่ใจเลยว่าทำไมคุณดูมีความสุขจังตอนที่ไม่มีเขา หรือว่าไอ้การที่ไม่มีเขาแบบเนี้ย คุณมีความสุขหรือเปล่า ก็ดูดูมีความสุขดีนี่ แต่ตอนเนี้ยไม่กล้าติดต่อ ไม่กล้าพูดคุย ไม่กล้าทักทาย เรามองว่าทั้งคู่ทั้งคุณและเขาอ่ะ น่าจะต่างคนต่างมีอีโก้ ตัวเขาเองก็มีอีโก้เหมือนกัน อืม มันก็เลยทำให้แบบคิดมากคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย พยายามปิดบังตัวเองทั้งคู่ ตัวคุณอาจจะ โอเคแหละ คุณก็คงอยู่ได้ของคุณ คุณก็เข้มแข็งของคุณ คุณก็พยายามใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของคุณ แต่ถามว่าคุณยังรอเขาอยู่ไหม เรามองว่าคุณก็ยังมีคิดถึงเขา ก็ยังรอให้เขากลับมาอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าไม่กลับมา แล้วเป็นยังไง จะฟูมฟาย เจ็บปวดเสียใจอะไรไหม เรามองว่าก็ไม่ถึงขนาดนั้น อืม นะคะ เพราะตัวคุณเองเนี่ยก็ ก็พร้อมที่จะไปข้างหน้า พร้อมที่จะแข็งแรงมากกว่านี้ พร้อมที่จะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ เหมือนกัน แต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือต่างคนต่างปิดบังความรู้สึกลึกๆในใจ คือไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้โพสต์ให้ชาวโซเชียล ชาวโลกรับรู้ว่า ฉันมีเรื่องที่กังวลนะ ฉันมีเรื่องที่คิดมากนะ ก็คือเป็นปกติเนาะ หลายๆคน เราก็เหมือนกัน เราก็ชอบโพสต์อะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆ เป็นพลังงานบวก เป็นความสุขอะไรอย่างเงี้ย ลงโซเชียลเหมือนกัน เราก็ไม่ชอบดราม่าในโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็จะแบบว่ามองว่า เออ มีแต่ความสุขอะไรเงี้ย ก็เหมือนคุณ และตัวเขาเองก็เป็นเหมือนกัน ตัวเขาเองก็พยายามไม่ดึงดราม่า พยายามแบบไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ไม่ได้บอกอะไรใคร ไม่ได้ทำตัวเศร้าสร้อยเสียใจอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนพยายามปกปิดอะทั้งคู่แหละ อืม ไม่อยากเสียหน้า ไม่อยากทำให้คนอื่นรู้สึกว่าฉันอ่อนแอ เขาต้องการเวลา แต่ในขณะที่เขาต้องการเวลาเนี่ย ในหัวเขาก็คิดมากมายเหมือนกันนะ คิดวนเวียนไปวนเวียนมาว่าแบบ เฮ้ย คุณยังต้องการเขาอยู่ไหม คุณยัง ยังมีความรู้สึกยังคิดถึงเขาอยู่ไหม คุณทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบ สับสน อยากจะทำอะไรบ้าๆ อยากจะ อยากจะทำอะไรแปลกๆอะไรอย่างนี้ด้วยอะ แล้วเขาก็ไม่เข้าใจด้วยว่าคุณต้องการอะไร คือเขาต่อให้เขาไม่ติดต่อคุณ ต่อให้เขาไม่พูดคุยกับคุณ หรือห่างหายกับคุณไปเนี่ย เขาก็คิดเรื่องของคุณนะ คือมันมีคำถามอะไรมากมายอยู่ในหัวของเขา ถามว่าเขากังวลไหม เราว่าเขามีความกังวลมากๆ แต่ไอ้ความกังวลเนี่ย มันเกิดจากตัวเขาที่เหมือนเป็นคนสร้างปัญหาหรือว่าสร้างให้มันเกิดเรื่องขึ้นมา อืม ถามว่ามันแก้ได้ไหม มันก็แก้ได้แหละ แค่จะยอมลดอีโก้กันหรือเปล่า เท่านั้นเอง เออ ถ้ายอมลดอีโก้ได้ ถ้ากลับมาคุยกันได้ กลับมาเคลียร์กันได้ดีๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ก็ไม่มีความกังวลอะไรเหล่านี้แล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังมีความกังวล คือเขาที่ ที่กังวลหลักๆเลยอะนะ เหมือนกับไม่แน่ใจว่า เออ ตอนนี้คุณยังมีความรู้สึกกับเขาอยู่ไหม อืม คุณยังคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่า ยังเขาอะยังคงอยู่ในชีวิตของคุณ หรือคุณตัดเขาทิ้งไปแล้ว และถ้าถ้าเขาไปง้อคุณน่ะ คุณอยากให้เขาง้อยังไงหรอ เขาจะต้องทำยังไงหรอ คุณต้องการอะไรหรอ อะไรแบบนี้ แล้วถ้าเขาไปง้ออ่ะ คุณจะต้องแบบ คือเขากลัวว่าคุณจะโมโหใส่เขา จะทะเลาะกับเขา จะโวยวายใส่เขา หรือปฏิเสธเขา หรือพูดจาอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า คุณไม่ต้องการเขาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่า อยากรู้อะว่าความจริงแล้วเนี่ย คุณต้องการหรือไม่ต้องการเขากันแน่ คือบางคนเขาอาจจะเคยมาง้อคุณแล้ว บางคนนะคะ อาจจะไม่ทุกคนนะ อาจจะพยายามคุยกับคุณแล้ว แล้วคุณก็ไล่ตะเพิดเขาไป หรือว่า บอกเขาว่าแบบ ขอเลิก หรือว่าไม่อยากคุยอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ต้องการเธอแล้ว อะไรแบบนี้ อืม แต่พฤติกรรมกับคำพูดมันอาจจะสวนทางกัน มันก็เลยทำให้เขารู้สึกสับสน หรือแววตา ท่าทาง น้ำเสียงอะไรต่างๆ ที่มันมีความรู้สึกแบบทำให้เขารู้สึกสับสนน่ะ คำพูดคุณอาจจะบอกว่าไม่เอาแล้วพอแล้ว อย่ามายุ่งกับฉัน แต่คุณร้องไห้ น้ำตาคลอ หรือว่าคุณอาจจะไปพูดกับคนอื่น ไปเล่าให้คนอื่นฟังเพื่อนสนิทของคุณ หรือเขาอาจจะไปได้ยินเรื่องราวของคุณมาจากใคร ว่าเฮ้ยคุณเศร้านะ คุณเสียใจนะ อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจอ่ะ เขาไม่เข้าใจว่าคุณคิดยังไง หรือคุณต้องการอะไรกันแน่ อืม อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อ่ะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ